เอ้ย เลี้ยงควายผู้เดียวยานควายแลนน้ำบาปเป็นแม่โจกมัว จับมัดแล้วพี่น้องเอ้ย ลามแม่ตัวใหญ่ๆไว้สามแม่แล้วปล่อยเลยบัดเนี่ย แล้วแต่สิแลนไปใส่ว่าแต่แม่ใหญ่อยู่แล้ว บ่กล้าปล่อยเลยอยู่ผู้เดียว ต้องลาม เพราะว่าน้ำบ้านนี่โตไล่เนี่ยมึงรู้ป่ะมาหาเขาอ่ะแลนจนเศร้าหาภาพแล้วก็มาหาคน อีหลานสิพาหมูแลนนั่นนั่นนั่นหมาสิกัดตาโปเด้ อย่ามาหมุนหมาสิกัดนั่นน่ะ โอ้ยนะ มันว่าไหม มาหมุนคนได้แล้วเนี่ย บ่ปล่อยดอกพ่อบ่อยู่แม่อยู่ผู้เดียว น้ำว่า โอ้ย น้ำว่าแม่มันสิถือแม่แล้วนะมันสิเหยียบกระเป๋าแม่ โอ้ยมาหมุนคนได้แล้วเนี่ย หมุนคนไล่หมา บ่ถือกันกับหมาน้ำว่าน่ะ เอาเอาลงไปน้ำว่าเอา อยากอยากหยอกเขาแต่ว่าเขาบ่หยอกน้ำเด้เขาสิกัดเอาเด้ อยากหยอกเขาเด้อาการ อยากหยอกเขาเขาหากว่าอยากหยอกเขาสิกัดเอา น้ำว่า เขาบ่หยอกกับอีหลาเด้อีหลาตัวใหญ่ ไปกัดอีหลาเด้ลูก <laughs> น้ำว่าเอ้ยอย่างใหญ่อย่างเดือ <laughs> โอ้ย ใหญ่อย่างดื้อ น้ำอยากหยอกหมาหมาของบ่หยอก <laughs> อยากหยอกหมาหมาว่าหยอกน้ำ หยอกน้องแน่อย่ากัดน้องเด้อ อ้าอ้าอ้าเป๊ปซี่อย่ากัดน้อง เป๊ปซี่อย่ากัดน้อง น้องอยากหยอกเป๊ปซี่ ขอได้ยังวะ อยากหยอกอยากเล่นกับหมาหมาสิกัดเอาติ ผัวไปหาตัวนั่นอีก เห็นหมาอยู่ใส่กระดิ่งไป โอ้ย ดื้อคักน้ำว่าเนี่ย ดื้อเบิดคำเว้า หมูใหญ่เบิดลิ้นแล้วผูกไว้แล้ว ต้องลามหมูใหญ่ไว้ถ้าบ่ลามไป ตัวใดใหญ่ๆมัดไว้สักก้อน ปล่อยบ่ไหวอยู่ผู้เดียว น้ำว่าน่ะ ตัวน้อยๆน่ะสำคัญ <laughs> พาหมูแลน ถ้าควายบ่ท้องกับใครเด้แลนน่ะเขาก็ห่วงเนาะควายท้องใหญ่แล้วก็ห่วงบ่อยากให้แลน ก็เลยต้องมัดจ้า มาเบิ่งวิถีชีวิตคนเลี้ยงควายเนาะจ้าคลิปนี้ เบิ่งวิถีชีวิตคนเลี้ยงควายเบิ่งน้ำว่าจอมซนจอมดื้อ เบิ่งดูฝ่าเห็นหมาอยากหยอกเขา เขาบ่หยอกเขาสิกัดเอาแม่ลูก ดื้อหังไงยังดื้อ <laughs> ดื้ออีหลีอีหลอ ว่าเอ้ยเขาบ่หยอกได้ลูกเขาอีกัดเอาได้ลูก อยากเล่นน้ำหมาว่ะ อยากหยอกหมาบ่เขาแน่หมาบ่เข้าใจหักถาตะกัดน้องแป๊บซี่กัดน้องจังไดว่าน้องหยอกเนาะ แป๊บซี่แหม่ น้องหยอกสิกัดน้องยังไง อ้าบ่ต้องมาหยอกแม่ <laughs> หมาบ่ให้หยอกสิแล่นหยอกคนบ่ต้องหยอกแม่ดอก <laughs> แม่ก็ย่านเขาอีหลาตัวใหญ่แล้วแม่มีเขาแล้วแม่ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละจ้าเบิ่งความหนาของน้ำว้าเบิ่งวิถีชีวิตคนเลี้ยงควาย